สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนโนะแม่แซมไซคุณนะคุณได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญดิ้งจ้า
ดิงจา เย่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 ของแปลกมาอีกแล้ว
มาพี่น้อง เมนูที่กำลังดังกำลังฮิตในช่วงนี้บ่
ใช่เหรอ เขาฮิตกันตอนไหนเนี่ย
เขาคิดตอนไหนวะ
อืม
ฮะไอ้ด้วงสาคู
โดน ตอนนี้นี่แหละ
ด้วงสาคูเป็นแฮชแท็กกำลังมาแรงทุกคน
จริงเหรออ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เขาหมายถึงอะไรเขาหมายถึงอะไรกูก็ไม่รู้
อันนั้นมันโหนกระแสนี่
อืมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยบ่เคยกิน
วันนี้เราก็เลยจัดเต็มมีทั้งด้วงเป็น
ครั้งแรก อืม
ด้วงแช่น้ำเปล่าด้วงแช่น้ำปลาแล้ว
เจน้ำปลา
เออ
ก็นี่
แล้วก็
พี่สำราเอาไปก้อยมาเมื่อกี้
แกจับทำก้อยหมดอะทุกสิ่งทุกอย่าง
เห็น original เขามีแต่ แช่น้ำปลา เราก็เลยไม่รู้ว่าก้อยด้วงก็กินได้ อร่อยเชื่อเชื่อผม
คือคือแกเห็นอะไรอ่ะแกจับทำก้อยหมดอ่ะพี่มา
เหรอ
ขอชิมอันนี้กันไหมทำใจก่อน
ทำใจอะไร
เทื่อแรกได้พี่น้องไม่เคยกินดี
แต่ปากแม่งกัดนะแม่งกัดเจ็บเหมือนกันนะ
เนี่ยแกแกตัดหัวออกอ่ะ
อืม มัน
แล้วเขาไม่หยิบตะเกียบมาเผื่อด้วย
เออ เอาเอาเลยเอาเอาเราเอา
โอ้คนเรา
เอา เนี่ยเมื่อกี้ลองกินนี่ดูแล้วมันไอ้นี่มันมัน
โอ้ย
ข้างในมันมัน เวลากัดแล้วมันแตกปุ๊
กินดิบๆเลยเหรอ
ใช่
ต้องเอาหัวออกก่อน เสียวเสียวหัวเหมือนกัน
หัวมันแข็ง
ใช่ปากมันอะ
มันแตกเมื่อกี้แตกแล้ว มันแตก พอแล้วแล้วกินเลยกินเลย กินเลยกินเลย
จะทุลักทุเลนะทุกคน เราก็ไม่เคยเหมือนกันมาลองป่ะ
เอ้ย เอ้ย
อืม มันมันไว้เหมือนครีมชีสด้วย
เออตามหลักมันต้องมันเนาะ
อืมไม่มีคาวเลยมันมีกลิ่นมะพร้าวอ่อนๆด้วย
มันกินมะพร้าวไงตัวพวกเนี้ย
แล้วกูดองน้ำปลาอร่อย
อืม
เฉยเลย
แต่เขาว่ามันมันบ่มีรสชาติอย่างที่เขาว่าเนี่ย
อืมอันนี้มันอร่อยเลย
ใช่ใช่มันโคตรมันเลยแหละเห็นที่เห็นดูกันนะนะ
อืม ไอ้ที่อร่อย
อ้าวเราติดใจเลย
เออ
ตัวเป็นๆยังมีเหลือนะ
โอ้โอ้หยิบตะเกียบในอันนึง
เออมามาจ้วงมาล้างแกบก่อน
บ้านตะเกียบหาไม่เจอเลยเอาซ่อมช้อนได้ไหมล่ะ
ได้หมดแหละ ดองน้ำปลาอร่อยทุกคน นี่ล้างแกบก่อนล้างแกบก่อน
ล้างเก็บก่อน
อ่า
ว่าอันนี้เฮ็ดมาบ่บ่สนใจได้บ่เนี่ย
จริงที่ไหนเขากินกันนะดองน้ำปลาเวียดนามเหรอใช่ปะ
อู้
กินดิบอ่ะ
ใช่เจ๊ บ้านเล่านี่แหละบ้านเฮานี่แหละ
ดิบกับสุกอันไหนอร่อยกว่า
ฮะ
ดิบกับสุกอันไหนอร่อยกว่า
ผมจะไม่ได้กินนิกกี้กิน
ลองกินดิบเหรอ
ใช่ฮะ
กินได้อาหารเวียดนามก็ชอบกิน บำรุงบำรุง พิมพ์ร้านต้องจัดแล้ว
ตัวนี้ก็แอมมันนี่กี้วะ มันมันเข่าเครื่องนั่นวะ
อืม
แล้วมันมันไหมล่ะตัว
มัน
มันมัน
ตัวก้อยก็ยังมันอยู่เหรอ
มันมาก
มัน ขออนุญาตเด้อพี่น้องขอเอาเอาอีกเมนูนึง นี่เลย
เออ เฮ้ย อันนั้นดองอะไรอะ
เฮ้ย อันนี้ไม่เคยเจอ
<laughs> ดองเหล้า
<laughs> น้องเรา
เฮ้ยไก่ร้องไก่ร้อง ไก่ร้อง
ให้มันตัวหนึ่งสิ
ไก่อยากกินเหรอ
ฮะ
ให้มันตัวหนึ่ง
บัวเดี๋ยวมันติดใจ
เออให้กุ๊กตัวหนึ่ง
นี่พี่น้องลองลองดองอันนี้เบิ่งว่าสิเป็นแนวใด
โอ้มันตายเลยนะมันเจอตัวนั้นเข้าไป <laughs> ตายเลย
อ๋อเขาบอกว่ามันเอาผัดพริกเกลือกินก็ได้นะคั่วพริกเกลือได
<laughs> มันเฮ็ด้ได้หลายเมนูมันก็มันก็คันเปรียบเทียบไปแล้วมันก็คล้ายอัน
เนื้อสัตว์อะ
อันนี้ อีหยังวะที่เขาขายทอดขายอ่ะนะ
ก็เหมือนกับตัว
รถด่วนนะ
ดักแด้ดักแด้ดักแด้เออตระกูลนั่นล่ะ
ไหมอ่ะ แต่มันใหญ่กว่า
อืม
ที่จริงอะมันต้องแช่พริกน้ำปลา ไม่ใช่น้ำปลาเปล่าแต่น้ำปลาเปล่าก็กินได้
พริกน้ำปลามะนาว
อืม
อืม ลืมซื้อข้าวเหนียวก็ทันอ่ะอืม
ไก่ไม่อยากกินแน่เลย
เออให้กุ๊กตัวหนึ่งเอาเอาให้กุ๊กตัวหนึ่ง
ที่ร้านหยิบมา ตัวเป็นๆอ่ะ
มันเป็นนี่
เออเอาเป็นๆให้มัน
เนี่ย เนี่ยมันชอบกินอยู่แล้วไก่
กุ๊กมันอยากกิน
เอาหนูเอามานี่อ่ะ
นี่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  มองเห็นป่ะ อืม
เรียบร้อย
ชอบเลย
ครับ
<laughs> เรียบร้อย
ลองดูแบบก้อยซะหน่อย
ถ้ามีข้าวเหนียวเนาะโอ้โหเสด็จเลย
อืม แบบก้อยผมว่าก็ไม่ต่างอะไรกับ
ไม่ต่างเลยเหรอ
จุ่มน้ำปลา
อืม
ไม่ต่างไม่ต่างมันจะมันๆน้ำในตัวก็จะแบบมันๆเลย โปรตีนสูง
เออโปรตีนสูงพวกเนี้ย
ใครที่แบบว่าแพ้โปรตีนแดกเยอะไม่ได้นะหน้าเนอบวมหมดเลยนะ
อืม
เอาวะ ตุ๋ย
อืม
นี่นี่เห็นว่ามันมันค่ายนี่มันค่ายค่ายทองนะค่ายใส่อยู่นะ
มันต้องคายอยู่แล้ว
อืม
แต่พวกแมลงเนี่ยมันโปรตีนสูง
ฮึหายไปใส่หมดแล้วปะเนี่ย นี่กี่ใส่เอาอีกวะ
จัดมาโลดจัดมาโลด
บ่เป็นหยังคันเฮาบ่กินเฮาก็ใส่ไว้คือเก่าก็ได้บ่เป็นหยัง
มันเป็นไอ้นี่นะพวกแมลงอ่ะเขาเรียก superfood
ใช่ใช่ใช่พวกนี้ก็จะ high protein
ถูกแล้วก็ สารอาหารเยอะเออ
อย่างเดี๋ยวนี้เว เวโปรตีนอ่ะที่เป็นพวกเขาเรียกอะไรอ่ะ
ผงเหรอ
โปรตีนทรายอ่ะ
อ่า
เขา เอาจริงๆอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าเวมันต้องผลิตจากกากนมใช่ไหม
อืม
แต่เวบางยี่ห้อ ที่แบบว่า high protein สูงๆอ่ะใช้หนอนนกทำนะ
อืม จริงๆมันใช้อะไรก็ได้นี่ใช่ปะล่ะ
มันคือหนอนนกหนอนนกหนอนหนอนนกเอาไปบดนะ
อืม
เป็น superfood นะพวกเนี้ยมันโปรตีนมันสูงมาก
ให้ได้โปรตีนสูง อืมอร่อยไหมไก่
หมดแล้ว
ชอบชอบกินหนอนพวกเนี้ย
ไปกินหมดแล้ว
ชอบกินพวกหนอน
โอ้เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
กูรอดูเขากินสูตรนี้เนี่ยสูตรนี้ไม่เคยเจอ
เฮ้ย ดองเหล้าขาวอ่ะ
เออนี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เมาเมาไหมน่ะ
บ่แต่มัน บ่ว่าโอ้ ว่าน่าสิเมาว่ะคือมันดิ้นอยู่
ไม่ใช่เมาเหล้าขาวอ่ะ มันแสบเหมือนกันแหละ
อืม
เจอทั้งเหล้าขาวทั้งน้ำปลา
อืม
แล้วพี่จะดกเหล้าขาวต่อไหมในแก้วเนี่ย
โอ้โหปากมันเป็นแบบ
เดี๋ยวให้นิกกี้กิน
เป็นก้าม
เออเอาหัวหัวออกยังอ่ะ
บ่ได้เอาออก
เออเนื้อกัดตูดเหรอ
กินไปเลยกินไปเลย เคี้ยวรส
แข็งอ่ะ
ไม่แข็งไม่แข็งไม่แข็งกรอบกรอบกรอบ
แข็ง
กินเลยกินรส
หัวแข็งหัวแข็ง
กินรส อ่ากินรสอุ้ย
มาพี่น้อง
เพื่อมวลมนุษยชาติกินเข้าไป สวบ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  ไม่มีอะไรเลยมันมัน
อืม
เป็นไง
หอมมะพร้าวอ่อน
อืม
มันมัน เหมือนกินในนี่ย่างเหมือนกันนะไอตัวที่เมื่อก่อนเราซื้อมาชีสมิลอะไรน่ะ ที่เป็น
หนอนอะไรใช่ไหม
หนอนชีสอะเออที่ชูก้ากินน่ะ
เอออะไรสักอย่างใช่ไหมเออเออเออ
บ่มีรสชาติบ่มีรสชาติหยังเลย
คล้าย
อืมมันอย่างเดียวนะฮะ
มันอย่างเดียว
ๆมันอย่างเดียว
กัดไปแตกโป๊ะ
เออแค่นั้นแหละ
คือตอนแรกที่ว่าบ่กล้ากินคือย่านย่านปากมันพี่น้องอีหลีย่านปากมัน
อืม มันกัดนะแต่มันกัดไม่เราไม่เข้า
อืม
ตอนมันจับอ่ะ มันกัด
อืมแอบมีแบบอีกแบบนึง
อืม คือมันแบบมันมากอ่ะ กินสามตัวสองตัวแบบเลี่ยนอ่ะ
เดี๋ยว
อืม
เออ
<laughs> โปรตีนเยอะจัด
รู้เลยว่าทำไมพี่สมบัติต้องเอามาก้อย อืม
มันกินกับผักกับเครื่องเทศว่านิกกี้ว่าผมว่านะ
ก็มันมันอ่ะมันเลี่ยนไง
อืมอืม
เหมือนกินคอหมูย่างมันมันอ่ะ
อ่าอ่า แต่ว่า อันนี้มันบ่มันทอทอคอหมูย่าง ที่น้อยกว่า เดี๋ยวจะเอาใส่อัน <coughs> น้ำปลาไป
อืมตัวนี้ได้แล้วกินกินเลย
เอามะนาวบีบใส่ปะ
ลองดู ไม่ต้องมะนาวเลยน้ำปลาเดี๋ยวพี่ลองกินดู ตัดรสดีเว้ยมันเหมือน
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
เหมือน
เอฟ ซี ด้วยครับ
กากหมูอ่ะ
ที่
เขากินอย่างนี้จริงๆ
ใช่เขากินอย่างนี้เวียดนามอ่ะ
บ่กิบ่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 ย่านพี่น้อง เอฟ ซี อันไอเอนตี้นะแบบ
ไม่ไม่เขากินอยู่แล้ว
ดราม่านะ
ไม่เขาเขากินอย่างนี้เวียดนามอ่ะ
เออขอโทษขอโทษ
เราไม่ได้กินคนแรกเนี่ย
อู้
นี่ก็เข้าปากเร็วๆเดี๋ยวให้มันดิ้นอยู่ได้
เพิ่ง เบิ่งน้องเว้ย
เสียวเสียวเสียว เสียวเสียว
แหมมีตัวดองเราเมื่อกี้ก็ดิ้นเหมือนกันยังไม่เห็นเสียวเลย
อืม
ไปไปจวกจวก
โอ้ว่าโอ้
เอาเลยเอาเลย
ฮะ
เอาเลยเอาเลย
เอ้าบักนี่นะ
เออมันไม่กินอยู่แล้ว
มาพี่น้องมา
โอ้ยกินทั้งปากเลยเหรอ
ดีว่ะแช่เหล้า
มีรสชาตินะ
มันเค็ม
แม่นแล้วอันนี้อันนี้เข้ม
เค็มมัน
อันนี้มีดีกี
โอ้มีดีกรี
อืม
ไม่ใช่เหล้ามันจะไม่มีดีกรีได้ไง
อืม
เฮ้ยแต่ทอดแล้วมันหดแบบ หรือว่าที่จริงเขาไม่ทอดเขาคั่ว
ทอด
ถ้าคั่วมันจะไม่ค่อยหด
จริงๆปกติก็เห็นมันกินดิบอย่างเดียวอะเวียดนาม
อืม
บ่ว่าอันนี้มัน เอาเอาเอานานี่คือเอาเอาไปก้อยใส่น้ำน้ำปลาอย่างมันก็ถือน้ำมันเลยนี่นะ มันแซ่บ
อืม
แซ่บไหมตกลง
แต่ตัวที่มันฟรีดแล้วแบบไม่อร่อยเลย
อ๋อ
เหมือนมีแต่หนังอ่ะ
มันหายหมดเลย
อืม
มีแต่มีน้อยๆถ้าเอาไปทอด เบิ่งทรงแล้วมันสิ
ละลายหมด
เออมันสิดูดคล้ายว่าดูดไขมันออกหมดอ่ะ
หมด
อืม
ละลายหมด
เพราะฉะนั้นที่กิน
อืม
กินเนี่ย
ของเหลวในตัวมันหมดเลยอะ
กินไอ้ดิบๆเลยเป็นๆเนี่ย มันสิได้
รสชาติมากกว่า
เออรสชาติมากกว่า เพียงแต่ว่า มันสิเป็นตาย่านตรงปากมันนี่แหละเนี่ยตรงเนี่ยเพราะว่ามันมันสิบะงาบพะงาบไปตลอดเฮาก็ย่านมันกัดปากเฮาแม่นบ่
อืม
คุณต้องกัดมันก่อนนี่มันจะกัดคุณ
เดี๋ยวกัดเลยเขามึงนี่กัดเลย
เพราะว่าถ้าไปตัดหัวเขาออกก็ น้ำข้างในมันก็ออกมาหมดอ่ะ
หืม ตัดแค่ครึ่งเดียว หัวตัดแค่ช่วงปากมันออกก็ได้ ตัดได้บ่เอา ก็คือที่ผมบอกกับตอนแรกว่ามันตระกูลดักแด้ได้ดีนี่แหละ
ใช่
อันนี้แต่ว่า โตโตพอมัน คันเอาไปทอด
พันธุ์เขาเป็นพันธุ์ใหญ่มันก็เหมือนด้วงมะพร้าวบ้านเราแหละ
อืมเอาไปทอดแห้งๆก็มันก็สิบ่ได้หยัง
อืม
เพราะว่าในความมันมันออกไปหมดแล้วมันเหลืออยู่น้อยเดียวแล้วก็สิเหลือความกรอบก็คือของโตมันที่ว่าเฮาเฮาทอดกรอบแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ มันอร่อยตรงมันๆนั่นแหละ
อืม
กิโลด
อืม
อืม ยังไงแช่น้ำปลารสชาติก็ หรือไม่พี่ก็ต้องก้อยแบบ ก้อยเป็นอ่ะ
อืม ก้อยเป็นๆเนี่ยเนาะ
อืม แต่เวียดนามเขากินแช่ปลาไง
แล้วท่านต้อง
น้ำปลาพริก
เดี๋ยวต้องแช่ แช่ไว้จะคืนนึงเนาะ
เออไม่ได้ไม่น่านานขนาดนั้น
อืมไม่นะเขาแช่คลุกน้ำปลาพริกเขากินเลยเวียดนามอ่ะ
อืม
เขากินเยอะปะวะรู้ว่ากินแค่ตัวสองตัววะ
เบิ่ง เบิ่งมันออก
เดี๋ยวฟิตเกินนี่
กิน ไม่รู้กินเยอะเปล่าแต่ก็เห็นกินเยอะอยู่นะ
บางคนกินเก่งๆเก็บกินเก่งสุดๆกับสิบโตนึงด้วยล่ะ
อืม
อันนี้จักโตแล้ว
ไม่นับสี่ห้าตัว เดี๋ยวมันจะฟิตเกินน่ะ
น่าน่าน่าจะแพงอยู่แหละที่เวียดนามน่าจะแพงกว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
ไม่มีคนเขาขายเป็นด้วงด้วงด้วงอันนี้ช็อตด้วยนะ
ดวงช็อตเหรอ
อ๋อกินในแก้วฮะ
เออด้วงช็อตด้วงช็อต น่าจะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ้าวหมดแล้ววะ หมดเลยนี่กี้ มันนี่คือจะเห็นไตหลายอยู่ไหม
เอ้ยดีเดียวแล้ว
บ่มีแล้ว
เออ มดกับมด
บ่มีแล้ว
โอ้แต่ว่าต้องแช่ทิ้งไว้นานเหมือนกันนะให้เขาคายออกมาเนี่ย
เออทีนี้เขาแซ่ถิ่มไว้เป็นคืนหมดเลยนี่
อืมไม่งั้นกลิ่นกลิ่นไอเนี่ยเยอะอยู่นะกลิ่นฟางมะพร้าวเนี่ย
เสื้อผมเนี่ย มันจะมีกลิ่นสาบกลิ่นอหยังของเขาที่ว่ามันมันมันอยู่กับอันสิ่งใดมันก็จะมีกลิ่นสิ่งนั้นแหละ
มันจะเป็นกลิ่นแบบ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
สาบๆหืนๆกลิ่นเหมือนไอ้นี่เลยโอ
อืม
ไอห้องนั้นอะที่อินเดีย
โอ้โหเอางั้นเหรอ
เออเหมือนมีกลิ่นนั้นอยู่ในปากอะกลิ่นแบบผ้าห่มเหม็นหืนอะ
นี่งั้นเลยเหรอ
เนี่ยบางบางบางคนเขาไปแซ่อะไรไอ้ยังวะ มะพร้าวไหมมะพร้าวที่เขาขูดออกแล้วนะ
อ๋อ มะพร้าวขูด
อืม
ให้มันหอมเหรอ
เนียน
ไก่เป็นไรไก่
ติดใจอ่ะ
อยากกินแล้วเซ่
อืม
อืม หนอนจริง
ใส่น้ำปลาอีกปะ ใส่หมดเลยเนาะสองตัวเนาะ
ๆอืม ติดใจแล้วเซ่
โอ้ ถูกใจเหรอ
โอ้ทีเด็ดเลย
ลาย
ไก่
โบลองปะล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
แช่ปลาอร่อยมาก
มันมัน
ไม่กล้า
ถ้าคนชอบมันมัน
อืม
มันน่าจะใหญ่ดี
ไม่ดื้อเลยไม่ดื้อเลย
ใส่นี่นะปะ
ตัวเดียว
บอ เฮ้
ใส่เหล้าเลยไหม
ฮะ
เสียรสเสียรส
จิ้มเหล้าเลย
ต้องดองวะ ต้องดองเออต้องดองเหล่าไหม
เนี่ย เริ่มคันกระพุ้งปากอะ
<laughs>
แพ้โปรตีน กินพวกแมลงไม่ค่อยได้
อ้าว เอาแล้วแล้ว
เคยกินจนแบบว่ามันเหมือนกับเห่อเห่อคอแล้วแบบ
บวมอะ
มันบวมข้างในอะ
อืม
หายใจไม่ออกอะ
ไม่เอาไม่เอาปากมันออกแล้วเหรอ
ฮะ
กินทั้งปากเหรอเมื่อกี้
ก็
ที่สำราญ
ก็เคี้ยวทั้งปากอะ
เหรอ
กรอบๆนะ
ก็ตอนแรกเอาปากออกอะ
มันจะกรุบกรุบเอาปากออกมันเละ
เหรอไม่เอาออกแล้วใช่ไหม
อืม เอาออกไม่ได้เลยไม่งั้นน้ำในตัวมันออกหมด
อืม
ผมจะนั่งให้กำลังใจ
ตอนแรก
เพราะตอนนี้คอผมเริ่มฝืดแล้ว เริ่มคันแล้ว
<laughs> อย่าไปกินเยอะ
ตอนแรกเฮ็ดตอนแรก มันมีอยู่ประมาณเศร้าโตนี่แหละ
อ่า
สิบยี่สิบตัว
คุยกับน้องโอว่าเฮ้ยโอ สำเนียงพ่อบ่น้องโอบอกเออแค่นี้แหละพี่นั่นน่ะ
อยากกินเยอะอยากกินเยอะ
คือ คือในใจว่าคือคือคือมันน้อยแท้ วันนี้พอ
แต่มันเลี่ยนนะ
พอมากินแล้ววันนี้อุ้ย
อืม
เริ่มคันกับกับพุงเปล่าเริ่มใช่
<laughs>
<laughs>
เริ่มใช่ละ กินได้กินได้หมดแมลงแต่กินได้ไม่เยอะ
อืม
เออยิ้มจะกินได้เลยเนี่ย
อ๋อยิ่งแพ้แพ้อยู่
อืม
โอ้
<laughs>
ไอ้นั่นแพ้ตัวอ่อนมดปะ
ตัวอ่อนทุกชนิดอะ
วันนั้นชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะวันนั้นอะ
อะไรแม่เพี้ย
แม่เป้ง
เออแม่เป้ง
แม่เป้ง
แม่เป้ง
แม่เป้ง อืม
แม่เป้งตัวต่ออะไรเงี้ย
ให้ให้มันลองกินดูก่อนตัวหนึ่งแล้วก็รอดูอาการถ้าไม่มีอะไรก็คงกินได้
อันนี้ไม่แพ้หรอกมั้งยืมอ่ะ
ซัดเลยร้อยตัว
อันนี้เหมือนตัวใหม่อะคงไม่แพ้หรอก
อืม ถ้ากินดักแด้ได้อันนี้ก็กินได้อ่ะ
แต่จิ้งหรีดมันกินได้นะ
ถ้ากิน อะไรนะ
เอ๊ะจักรจั่นหรือจิ้งหรีดวะจักรจั่นดิ
เออน่าจะได้มั้ง
นี่ตัวอะไรวะเลือบ ไร
ออกมาจากไหน
อยู่ข้างหนอนเนี่ย
เหียบ
เออมีเห็บด้วยเหรอ
หนอนไม่น่ามีเห็บนะ
มีว่ะ
เหียบ
จริงเหรอ
มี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 ใช่วะ
<laughs> มีเห็บได้ไงวะ
เออเหมือนเห็บหมาเลยวะ
เกาะไม่หยุดเลยวะ
มาจากหมาเปล่า
เนาะ
มาจากหมาเปล่า
มันแดกไปหลายตัวนะ ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
อุ้ย
เยอะเยอะเยอะเลยว่ะ
กินกินเข้าไปเลยพี่
มันดิ้นด้วย แล้วเนี้ยมันพี่กินเข้าไปแล้วปากมันไม่ทิ่มพี่เหรอ
ไม่ได้
อืมอืม
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าในตัวหนอนเนี่ยมันจะมีพยาธิยาวยืดๆเหมือนตั๊กแตนหรือเปล่า
บ่มีบ่มีอันอันนี้บ่มีบ่บ่มี
ไหนชิมชิมก้อยหน่อย
เอาเอา
เคยเคยเห็นพยาธิที่ตูดตั๊กแตนปะที่มันออกมาแบบยาวๆยาวเป็น
เออเคยเห็น
บ่บ่เคย
ฟุตเลยอะ
เคยเห็นมีทุกตัวนั้นอะ
เห็นว่ะ
ไม่รู้ไอ้หนอนพวกนี้จะมีเปล่า
ยังไม่น่ามีนะพวก
เอาโอ้หาความไม่ตกใจหมด
พวกนี้มันเป็นพวกตัวอ่อนอยู่เลย
<laughs> ว่าแต่แม่นเสียงหนอน
อืม
ยังไม่น่ามีพยาธิยาวขนาดนั้น
อืม หุยก้อยก็อร่อย มันมัน
คันคน คันคนบ่มักกินอันนี้กินเฮ็ดเฮ็ดกินก้อยสิมันสิแซ่บกว่า
แต่ที่จริงอ่ะ ที่จริงเขาต้องต้องกินอย่างนี้
อืม
เออคัน
ที่จริงอ่ะเขาต้องกินอย่างนี้
แต่ก้อยมันไม่หยุ่ยไงมันแบบมัน
อืม
อุ๊ยแต่มันมันมากเลยอะ
มัน
แม่น เอาบ่โบนี่เป็นๆนี่
เออมันเป็นอ่ะ
ไม่เอาอะ ผัวหนูมาแล้วนะให้ผัวหนูกินดิ
เออ เออเดี๋ยว
ก็เหมือน
จะได้หามส่งโรงพยาบาล
ลองก่อน
ก็เหมือนเหมือนไอ้นั่นน่ะแหละ
ทีเดียว
เหมือนตอนมันยังบ่ตื่นน่ะแหละ
อืม
ตัวกินด้วงหาครูไหม
ดิบๆเหรอ
เออ
โห ผมว่าจะทำซะหน่อย
นี่ไงแช่แช่ปลา
ฮัลโหลสวัสดีครับโอ้
ฝึกก่อนฝึกก่อน
เอาบ่เอาเนี่ย
เอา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 
โห
ซ้อมก่อนดิ
เขาบอกอร่อยนะมัน
แพ้บ่เอาถามกันแพ้บ่
แผลอยู่
อ้าวเหี้ยแล้ว
อืม
แพ้แพ้แหลกเลย
<laughs> ถ้าแพ้ถ้าแพ้อยู่
ไม่ได้
ถ้าแพ้ก็กิน
ไม่
โอ้
เลย
ได้
จะได้รู้ได้ไปโรงพยาบาลทีเดียว
ไม่ไม่กินไอ้กินไอ้นี่ไอ้อะไรนะไอ้
ตัวไหม
เออตัวใหม่เป็นอะไรไหม
ตัวใหม่กินได้
แต่อีเนี่ยรสชาติเหมือนแม่แป้งเลย
เหรอ เปรี้ยวๆเหรอ
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
เป็นยังไง
มันก็ตระกูลเดียวกับ
กลัว อธิบายไม่ถูก
อ่ะอ่ะอันนี้ดีกว่า อันนี้ อันนี้ อันนี้
อะไรเนี่ย
อันนี้ไส้ไปไหนหมดล่ะ
มันแซ่บ
เหรอ
เฮ้ยอันนั้นจะไปรู้อะไรต้องอันนี้นี่ ไอสัตว์
ต้องลองต้องลองไอ้นี่ก่อน
เวียดนามเขาให้แดกกันวันละตัว
<laughs> มันเป็นอะไร
มันต้องลองเข้าลิ้นเข้าอะไรก่อนไงว่ามันแพ้ไหมไงเพราะมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการแพ้ไง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออ
เพราะสักพักหนึ่งปั๊มจะเจอเจอ
แดกเยอะๆเดี๋ยวก็ชนะตอนนี้กูคันทั้งปากทั้งคอแล้ว
เอาแล้ว
ใช่เหรอหยิบผายแล้วพี่หน่องไม่เคยแพ้อะไรมันยังแพ้เลย
อืม
เออ
เขาพูดจริงพูดเล่นไม่รู้
มันอาจจะคันน้ำปลาก็ได้กินแช่น้ำปลาไป
อ่าอ่าไหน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 
เอา
อ่ามือแล้วกัน
เออมือเลยจับจ้วง
เออ
กัดตูดมันอุ้ยมันกัดอ่ะ
เฮ้ยเออมันกัด
มันกัดดิ
แต่มันกัดไม่เข้า
มันกัดไม่เข้าหรอก
ไม่สงสารมันเหรอ
เคี้ยวเคี้ยวมัน
โอ้กระเด็นไหม โอ้
อืม กินข้างตัวสิหนุ่ม
ยืดเลยอะเหมือนที่ดูในคลิปเลย
เฮ้ย ตัวต้องจิ้ม
แม่งยืดเลย ฮะ
ตัวต้องจิ้มดิ
ข้างในเหมือนครีมชีสเลย
ใช่ใช่ใช่
ก็จะมันๆหน่อย
ไม่น่ารอดกู
<laughs> ว่าแล้วมันมันลืมไปโรงพยาบาลอีกแล้ว
ตุยตุยฮะพอพอพอ
โอ้ย
รู้สึกตุยตุยเหรอ อืมอืมไม่น่ารอด
ว้าว
มันเป็นในอาการมากเลยวะ
ใช่ไม่น่ารอด มันมันเขาเรียกโปรตีนมันเยอะ เออโปรตีน
ใช
อ่า
เยอะใช่
่
ไม่น่ารอด ไก่ไก่ไก่มา
พอพอแค่นี้แหละ
ไปนะ ไม่น่ารอด
<laughs> น้องกูเอาน้องกูอีกแล้ว
กูว่าแล้วที่กูคันคันคอเนี่ยของจริง
ครึ่งครึ่งตัวเองอะ
ก็ตัวอันนี้อันอันที่สุกอยู่ตัวนึง
อ้าว
แล้วก็อันนี้ครึ่งตัว
กินปุ๊บมาปั๊บเลยเหรอ
เอาแล้ว
ไก่
กวกปากก่อนเลย
ไก่มากินที่เหลือไก่
เดี๋ยว
กุ๊ก
อันอันอันนี้บ่บ่เคยกินพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งกับผมก็โมโหผมสิอาการสิเป็นแนวไหนคือกันเด้อ
พี่สำราญนะไม่เป็นไรหรอก เกิดมาไม่เคยเป็นไรหรอกพี่อะ
อ่ะเว้น
เป็นคนอยู่เลยโอ้
เว้นหัวละ อันตรายจากการกินสด
กินชิมชิมไปเฉยพออย่าไปกินเยอะพวกนี้
อืม
กินให้รู้
ชิม
ใช่
ให้รู้จัก
เอา คือเอาอรรถรสบ่บ่ได้ว่าสิแบบ
แต่กินตัวหนึ่งนี่ แข็งสี่วัน
แล้วก็
โอ้โอ้โอ้โทษโทษครับโทษครับโอ้
แล้วก็ขอโทษขออภัยพี่น้องอีซี่ด้วยที่ว่าเอ้ยเบิ่งมากคือมันมันคือน้อยแท้คือว่าอันนี้คือว่า
ลงไป
บ่เคยกินเฮาเฮาเฮาอยากลองซิมเบิ่งโอ้ยบักภาคนี่แม่
ลงไป ลงไป
กุ๊กกุ๊กไปกินตอนนี้กุ๊ก
กุ๊กมากินนี่แล้ว
เฮาอยากลองซิมเบิ่งว่า มันรสชาติอรรถรสเป็นอะไรเพราะว่ามันบ่เคยกิน
มันมัน
คันตระกูลแนวนี้เคยกินแต่อันดักแด้คือจังว่า
คือกินแค่กินก็รู้เลยว่าโปรตีนในตัวมันสูงส่งมาก
อืม แต่คันพี่น้อง เอฟ ซี บ่เคยกินก็
หาลองหาลองเอา
ให้ อ่า คันคันใจกล้านะ
ชิมดูก่อนนะ
อืม
ไม่ใช่แบบบุมบัมบุมบัมยัดเข้าไปแพ้ขึ้นมายุ่งเลยนะ
เออ
โอ้โห
แม่น
บังมันกินไปครึ่งตัวเหลือครึ่งตัวมันยังไม่ตายเลย
บ่ตายหัวมันยังดู
โอ้ยเรียบร้อยแล้ว
กุ๊กอ้าว
เอาเอา
อืม
อ่า
อืม
กุ๊ก กุ๊ก
เหลือตัวนึงพี่น้อง เมื่อกี้กินไปกี่ตัว
ผมน่าจะหกเจ็ดตัว
อันเนี้ยนะเฉพาะอันเนี้ยนะ
โอ้โหเยอะเยอะจัง
อืม
อู้
ไม่รู้ว่าต้องต้องมันต้องนับดูใหม่อ่ะ
เฉพาะดิบๆนะกินได้หกตัว
อืม
ปฏิโทน้องสิแฮตทริกแท้นี่
แฮตทริกแฮตทริก
แฮตทริกสองเทื่อเด้อเนี่ย
อืมคันปากนะ
แฮตทริกเด็กผีตัวนี้แฮตทริก
อย่าพูดอย่าพูดอย่าว่าอะไร
อะไรนะขาบ้าน
ทางบนก็ไม่ดีแต่ทางบ้านดีอยู่
ขาบ้าน
อืมคันปากคันคอ
ออกมันเนาะเบิ่งซ่องเบิ่งเบิ่งเจ้าของกันนะว่าสิเป็นแนวใด <coughs>
อย่างเงียบสิอย่างเงียบสิ
บ่น่า บ่น่าสิเป็นหยังบ่น่าบ่น่าบ่น่า
เออไม่เป็นไรหรอก
บ่น่าบ่น่า
คนอย่างพี่ไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
ผ่านมาแล้วทุกอย่างจะไปกลัวอะไร
ใช่
แค่หนอน
ใช่
มันก็เวียนหัวเหมือนกันนะ
สงครามโลกก็ผ่านมาแล้ว
เฮ้ย
อืม
นี่อายุกี่ขวบเนี่ย
<laughs>
ไปไปปิดคลิปเลย
โอ้
เร็วรีบพาบางไปโรงพยาบาล
เดี๋ยวนะ
เร็วมัน
เดี๋ยวพี่น้องขอขออีกตัวหนึ่งตัว
พาพี่น้องกันอะพาพี่น้องกันอะ
ตัวหนึ่งพี่น้อง
มันนอนอยู่
ก็จะปิดคลิปพี่น้องตัวนึงตัวนึงตัวตัวตัวนึงตัวนึง
มันนอนอยู่ข้างโต๊ะแล้วเร็วเร็วเร็ว
ใจเย็นน้อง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 ทาพีก็น้องทาพีก็น้อง
พาพี่น้องกันไปก่อน
อืม
แซ่บ
อืมกิน
ถ้ามีพริกซอยใส่หน่อยจะเป็นไง
กินสดๆพริกน้ำปลา
อืม
กินสดๆบ่มีกินหยังพี่น้องจะมีกินก็มีกินแต่อันอันน้ำปลาที่ว่าเราเอาเอามาใส่คู่กันแค่นั้นเอง่
ใช
ที่เป็นตะย่านแค่ปากมันแค่นั้นเองนอกนั้นบ่มีหยัง
เราต้องรีบกัดมันก่อนที่มันจะกัดเรา
แม่น คือยัดเข้าปากปุ๊บฟ้าวยำเลยม่อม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 ยำอย่างเดียวเลยขั้นแบบยัดเข้าปากแล้วแบบ
อืมอืม
อ่าไป อันนี้คำนวณว่าที่เคี่ยวบ่งใดในแล้วรวด
อืม
ยัดเข้าปากก็ต้องเคี่ยวเลยก็โดยรวมก็โอเคนะแบบแบบบ่เอ่อเป็นของที่กินดิบบ่มีรสชาติ
มันเหมือนเรากินหนอนไหมในไซส์ที่มันแบบใหญ่ขึ้น
อืม
เต็มคำขึ้น
อืม
แล้วก็ดุกดุยดุกดุยดุกดุย
ดุกดุย
เห็นตอนตอนตอนมันเลื่อยออกกระดึกกระดึกกระดึก
ไอตอนไอตอนมันดึกๆอะไม่เท่าไหร่อะเข้าไปปากมันก็เหมือนเรากินหนอนไหมแหละ
อืม
แต่แค่มันเยอะมันเต็มมันใหญ่แค่นี้เอง
นี่สูว่าเขามีข้าวเหนียวคนละคนละห่อเนาะเรียบร้อยเลยอิ่ม
อืมเอ้ยแต่บางสูตรเขาก็เอาไปห่อใบตองปิ้งแล้วก็มาป่น
อ๋อก็ได้มันเอามาป่นได้หมดแหละซุมนี้มันเป็นมันแบบมันก็เป็นแมงเนาะมันเป็นแมลงเนาะ
อืมมันมันก็จะเป็น ก็จะเป็นครีมครีมมันมันอืม
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยอะ
คือว่าเฮ็ดเฮ็ดให้มันสุกแล้วเฮาสิเอามาเฮ็ดเมนูหยังก็ได้
ใช่
เนี่ยเอาไปทอดกินจะเอาไปเอาไปห่อใบตองให้จังนึงกี่ว่าให้หยังก็ก็ได้หมดแหละ
ใช่ ตอนเริ่มคันขึ้นคอแล้ว
อืมไปพี่น้องคันมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนำที่ว่าอันอันกินเนี่ยโตดิบๆดิ้นด้องๆๆๆเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี คนใดที่แบบเอ่อแบบบ่บ่มักอะนะว้ายได้โตนึงเอาหมดรถนะอืมอืมพี่น้องเอาส่ำนี้ละอย่ากินหลายความดันจะขึ้น <coughs> พี่น้องก่อนจากกันมันมีอย่างไรฝากไว้คือเก่า
หลับหลับคาไลฟ์
<laughs> มักสำราญน้อยๆได้มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้
ตาตุยตาเริ่มตุย
เออมันตาจะปิดอ่ะ
อีพีนี้เขากล่าวคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บบักเบอร์กดมาเอ้
เอ้ ย
ย
เฮ้ยรถออกรถออกโรงพยาบาลโรง
เอา